โอเคครับเราโดดหนีก่อนให้ Angler ครับ ว้าวเฮ้ยเรียบร้อย triple kill วายวายวายโดดก่อนครับเพิ่มแรง โอ้โลขึ้นครับเสร็จไหมเสร็จไปเสร็จไป โลขึ้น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  จัดไปครับว้าว double kill ไป สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นเจ้าเรเวนกัน ก่อนที่นักบินเฉพาะคนใหม่ของเจ้าเรเวนจะมาในอัปเดต 8.6 ครับในอัปเดต 8.5 เนี่ยผมก็เลยลองเอามาซ้อมมือดูก่อนแต่ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะเพราะเรเวนใน test เพราะว่าเรเว่นในอัปเดต 8.5 ครับผมมันยังหายตัวไม่ได้ไง <laughs> ตัวความสามารถของเจ้าเรเว่นนะครับผมก็คือสามารถกระโดดได้2ครั้งใช่ไหมแล้วทุกครั้งที่กระโดดครับมันก็จะยิงแรงขึ้น 20% ว้าโดยนักบินที่ใช้นะครับผมก็จะใช้นี่เลย <laughs> เลเวลต่ำมากเอเดรียนครับจะทำให้เจ้าเรเว่นเนี่ยยิงแรงขึ้น 5% ทุกปืนเลยนะโดยเวลากระโดดด้วยปุ๊บก็จะยิงแรงขึ้นเป็น 25% ก็หวังว่ามันจะพอเล่นได้เว้ย <laughs> สำหรับปืนที่ใช้ครับผมมันก็ต้องเป็นปืนโค้งแหละปืนที่มันจะสามารถแอบยิงได้ยิงได้ไกลๆครับผมก็คือจะใช้ลัสดอกับกาโมล่าเลยลัสดอกับกาโมล่าก็อยู่ที่ MK3 เช่นเดียวกันครับผม สำหรับโมดูลที่ใช้นะก็ใช้ Last Stand Nuclear Amplifier ครับผมแล้วก็ Overdrive Unit เพราะผมคิดว่าเจ้าเรเว่นเนี่ยเสียเลือดเยอะแน่ๆ <laughs> เพราะมันหายตัวไม่ได้ไง นะครับผมเพื่อนๆไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าเรเว่นก่อนที่จะมีนักบินหายตัวได้เนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงครับผมไปกันเลยว้าวด้วยจุดสัญญาณครับผม ดาสปริงฟิลเราเปิดด้วยเรเว่นเลยดิ โอเคโอ้โห เพื่อนเราไปไกลมากครับ เพื่อนเรารีบเลยเพื่อนเรารีบเลยงั้นเราไปเอาเสาที่ไม่มีใครต้องการ <laughs> งั้นเรามาช่วยเพื่อนดีกว่า โอเค เฮ้ย Angler เหรอ ว้าวว้าวว้าวเฮ้ย ว้าว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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  หนีเลยดิหนีเลยดิ ว้าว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  ว้าวโอเคครับเพื่อนเราไปเอาเสาแล้วคือเสาบ้านมากันเยอะไงใครจะไปไหววะเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ครับ นี่นี่นี่ไม่มีรอดไม่มีรอดว้ายติดโอ้โหนี่ไงนี่ไงปะโถปะโถ เฮ้ยเซราบินเซราบินไว้แล้วครับ โอ้โหซิ่งมากอ่ะซิ่งมากอ่ะ โอเค ซัดไปก่อนโถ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 อีโล่ขึ้นมา ยิงกันแม่ลงไปโอเคครับ ใช้ได้ใช้ให้ปืนไกลปืนไกล มา โอเค โล่ขึ้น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  จัดไปครับว้าว double kill ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเพื่อนเรากลับบ้านนะ ไม่น่าทันว่ะ demon โอ้ ว้าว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 โล่ขึ้นโล่ขึ้นโล่ขึ้น เฮ้ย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 ตัวนี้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 เชลเชลเชล ว้าว โอเคครับเราโดดหนีก่อนให้แองเกอร์ครับ ว้าวเฮ้ยเรียบร้อยที่พวกคลิปวายวายวาย โห7 วินาทีอะเสร็จกัน แหมเขาก็อ่อนแอ <laughs> มา งั้นเจอแองเกอร์ครับผม ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าครับ ว้าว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 อ้าวสวยแล้วสวยแล้ว โอเคครับผมเราบรายไปก่อนแล้วกันฮิวเพื่อนเราก่อนฮิวเพื่อนเราก่อน เฮ้ยเฮ้ยหมดเร็วมากกระสุนหมดเร็วมากว้าวว้าวว้าว โอเคเขามาแล้วเราก็ต่อดิเราก็ต่อดิจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนครับจะหนีไปไหนครับ ช็อตไปครับบลายไปอีก โอ้โหอุ้ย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 ยิงแบบไม่ทันเท่าไหร่หมดแล้วกระสุน เจาะโล่ไปก่อนครับ อ้าวเฮ้ยเขาหนีเขาหนีเขาหนี โอเค เสร็จไหมเสร็จไป ว้าวว้าวเฮ้ยเสาบ้านเรายังอยู่อย่างนั้นเลยนะ ยังไม่หูสี่ตัวสี่ตัวจะไปรอดไหมเนี่ยเฮ้ย ว้าใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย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  เอาละครับต้องหายตัวแล้วต้องหายตัวแล้วมาวิ่งเข้าปะทะแล้วครับ เจอเฟนเลียครับผม โอ้ยหมด หมดกระสุนหมด <laughs> ไม่กระสุนหมดเร็วขนาดนี้ ยิงก่อนครับผม ช็อตไปก่อนช็อตไปก่อน โอเค โอเคเฮ้ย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 จะไปไหนจะไปไหน ล็อกไว้ก่อนครับ โอ้ยหมดแล้วอ่ะ มาจ้ามาจ้า โอ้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  มาครับผมเราช็อตนี่ก่อน ให้เขาบลายไปก็ยังดีนะ เรียบร้อยไป โอ้โหมิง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 แองเกอร์สองตัวเลย มา มาจ้ามาจ้า ยานแม่ใส่ลงไปครับ ช็อตเข้าไป ช็อตเข้าไปเออเฮ้ยเฮ้ยเซรั่มอยู่นี่เซรั่มอยู่นี่ลืม ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ลูชาดอมาแล้วนะ ลูชาดอแล้วลูชาดอเหรอ ล็อกไว้ก่อนได้ไหมล็อกไว้ก่อนครับผมกาวิตี้ซ้ำลงไป เฮ้ยบีมอสบีมอส ซ้ำลงไปครับช็อตมันเข้าไปโอ้โหอย่างนี้หายตัวก็เสร็จเปล่าหวาเสร็จเปล่าหวา ว้าวว้าวว้าว อุ้ย เสร็จไปเสร็จไปโอเคเฮ้ยเสาหายอีกแล้วอะเสาหายอีกแล้วอะเราแบบเล่นแต่นี่ไง ลุยไง ช็อตไปครับผม ติด last stand แล้ว โอเค อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเซราฟ เฮ้ยติดโล่ โอ้โอลูชาดอครับ ว้าวว้าวว้าเราก็ช็อตมาดิเฮ้ยเอาดิเอาจริงดิมา โอเค งั้นนายอยู่นี่ไปแล้วกันนะเอากราวิตี้ไปด้วย ไปแล้วครับผม <laughs> เราก็ไปดีวะ <laughs> มันมาแล้วมันติดมันติดมันติดไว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  แน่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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอังเกิลมาอังเกิลมาสะสมไว้แล้วครับผม ว้าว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  ช็อตไว้ก่อนครับ โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหว้าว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  โอ้ยเสร็จก่อนเลยเสร็จก่อนเลยเฮ้ยเสาหายหมดแล้ว รู้จุดสัญญาณครับผมด่านวอลเล่ อ้าวเพื่อนเราไปโอเคเราเข้าเสากลางกันนะ ว้าว ว้าวเฮ้ยเน้นมาก่อนเลยแม่โถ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  ต่างคนต่างหายต่างคนต่างเฮ้ยเราเห็นก่อนเหรอวะเราเห็นก่อนเหรอวะเฮ้ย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 ไม่ได้แล้วนะไม่ได้โอ้เยอะไปนะเยอะไปนะ เยอะไปนะ ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเพื่อนเราไปไหนโอเคเพื่อนเรามาอยู่เพื่อนเราอยู่เพื่อนเราอยู่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แหม เอายายเอายายจัดไปครับ ว้าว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 ลิงก์ก่อนเลยเฮ้ยหมด reload โอเคมา ฮิวก่อนฮิวก่อนกาวิตี้ลงไป เราพยายามอย่าอยู่เฉยอย่าพยายามอย่าอยู่กิ้งกิ้งมันกิ้งมาเว้ยเฮ้ยว้าวแล้วแล้วแล้ว โอ้ยตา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 ยเรียบร้อยไปหนึ่งครับโอเคฮิวก่อนอีกฮิวก่อนอีกมา ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนจ้าเพื่อนจ้าเพื่อนมาแล้ว yes นี่เซราฟเซราฟมันคอยจ้องอยู่ไกลๆเว้ยเฮ้ยเสร็จไปครับแรมเพจ หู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 โอเคเสาเปลี่ยนแล้วครับ อือหืออือหืออือหือหนักมากหนักมากหนักมาก ว้าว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 ยันแม่ลงไปก่อนครับ ก็ไหลกันไปโอ้โหไม่ทันละไม่ทันละ ว้าวโอเคครับเราเอานี่เรเว่นเรเว่น ปึ๊บเขาให้ โดดทีนึง โอ้โหไม่มีแต่เซราวะเนี่ย ว้าวเฮ้ยตัวนี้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  มาเราได้แค่แอบแอบเปล่าเราได้แค่แอบแอบเปล่า โอเค มาครับผมเฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรนะมาเหรอ ว้าว triple kill ไปแล้วเขาอะ เราย่องไปก่อนครับผมแล้วก็โดดเข้าวงไป ถึงไหมแหมขาดนิดนึง วูมาแล้วนั่นไงนั่นไงโอ้โห สุดๆนะสุดๆนะ ว้าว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 ต้องไม่ไหวแล้วครับ อือหือเขามาอีกแล้วเขามาอีกแล้วเยอะจัดนะเยอะจัดนะโดนล็อกอีกโอ้เอ้ย โดดก่อนครับเพิ่มแรง โอ้โลขึ้นครับ ว้าวโดน gravity อีกนานไง ฮิวก่อนฮิวก่อน เสร็จไหมเสร็จไปเสร็จไป ไม่ทันแล้วล่ะ demon มันเกิดแน่ๆเลยว่ะ ไม่เอาอะไม่เอาอะเฮ้ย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  ว้าวเรียบร้อยฮู้ฮู้ เซราฟอีกแล้วอันนี้ก็เซราฟอีกแล้ว ล็อกไว้ก่อนครับ โอเค หิวเลือดก่อนตาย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  แล้วแบบ demon นะ demon นะ เรเว่นนะ ไม่หายตัวด้วยนะรีบทดลองก่อน <laughs> อยากเล่นอยากเล่น โอเคโลขึ้นครับ โดดเพิ่มแรงครับ ตั้ง 20% แน่ แล้วบอกนะว่าเขาจะบินอีกแล้วอ่ะ นานไง โอ้โห นะหยุดหยุดหยุดล็อกไว้ก่อนครับผมฮิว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  ว้าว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 โดดไปก่อนครับผมให้เขายิงเราไม่ได้นะ โอ้โหเสร็จก่อนเลยร่วงเลย เอา anchor เข้ามา <laughs> ไอ้นี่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 อ๋อ เอาเปลี่ยนเป้าทำไมวะเนี่ยดูดิคือแบบยิงอยู่กดยิงอยู่เนี่ย ไปครับผม เฮ้ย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  อ้าวตายเลยเฮ้ยมันมีรัศมีระเบิดขว้างเฮ้ยเฮ้ยโคตรมันอ่ะโคตรมันอ่ะ ป๊อปคอร์นอ่ะป๊อปคอร์นอ่ะ โอ้ จะมีใครมาเกิดไหมเนี่ย เรเว่นเนี่ย หวังว่าจะไม่มีใครตายนะ โอเคครับ เฮ้ยนี่นี่นี่เซราฟเซราฟเซราฟ โอ้ ปาจัดไปครับเซราฟครับ โลขึ้นมาครับผม เสร็จไป ตัวนี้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 สักตัวไหมสักตัวไหม ล็อกอะไรทุกตัวไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยตัวนี้ครับอะไรเนี่ยตัวนี้ เซราฟอีกแล้ว เซราฟทั้งนั้นเลย ยานแม่ลงไปครับ gravity ทันไหมเนี่ยมันไม่น่าโดนว่ะเฮ้ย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  มาโดดขึ้นมาครับเพิ่ม damage อ้าวโลขึ้นมาอีก เฮ้ยเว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 ้ย โอ้โหเสร็จกันเลย ว้าวเนี่ยมันก็รอ skill บินไงแค่นั้นเอง เราก็บินหนีดิ <laughs> เราเล่นเรเวนเว้ยเฮ้ย แองเกอร์ ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน เพิ่ม damage ด้วยกันโดดแล้วมันก็มีโล่ม่วง ไม่หุ่นมันหนืดๆ <laughs> เวลาแบบกระโดดติดนู่นติดนี่มันหนืดเหลือเกิน โอเคครับ โดดเข้ามาเพิ่ม damage เปลี่ยนเป้าทำไมอ่ะ คือแบบโอ้โห โลขึ้นอีกแล้วอ่ะเฮ้ยโลขึ้นยิ่งๆขนาดนี้นะ ว้าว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 หลบแล้วหลบไม่ได้หลบไม่ได้มันล็อกแล้ว โอ้โห น่าเรียบร้อยเลย กลับมาลงจอแล้วครับผม <laughs> เฮ้ยเป็นเลเวลนี่แบบตอนนี้คือโคตรเจ็บปวดอะแต่ผมหวังว่าถ้าเกิดแบบ มีนักบินที่มันโดดและหายตัวได้ผมว่ามันจะเล่นได้ดีกว่านี้นะเพราะตอนนี้ผมโดดได้ยิงแรงขึ้นก็จริงเว้ยแต่ว่าแบบเฮ้ยเซราบินมาดูดจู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 ถอดล่วงดูดล่วงกลางอากาศเว้ย บางทีเคปีมาโอ้โหจรวดเจาะสนิม ล่วงกลางอากาศเหมือนกันเจอปืนโค้งมาก็ล่วงกลางอากาศเหมือนกันโอ้โหอยู่ยากมากในหัวสิงผมอยู่ไม่ได้เอาจริงๆถือว่าแบบอยู่ยากถึงจนอยู่ไม่ได้เลยนะ หวังว่านักบินคนใหม่มามันจะชุบชีวิตเจ้าเรเว่นครับผมทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมาเล่นมันมากขึ้นนะเพราะว่ามันเป็นหุ่นที่เล่นสนุกนะโดด2ครั้งจู โหไกลมากเลยแล้วถ้าเกิดเราใช้โมดูลกระโดดไว้มันก็ยิ่งไกลขึ้นอีกเหมือนโดดได้3ครั้งครับผมเหมือนว่าโดดอยู่เสาบ้านเงี้ยโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเสาบ้านศัตรูได้เลย แต่ตอนนี้เพื่อนๆ โอ้ยอยู่ยากมากๆหรือว่าถ้าเกิดแบบอยู่ในลีกโกลีก Expert อย่างนี้ผมว่าน่าจะพอเล่นได้อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเรารอเจ้าเซราไปโดน nerf มันจะดีขึ้นไหมอ่ะไม่น่าว่ะหรือว่าถ้าเกิดนักบินแบบแน่นๆขึ้นเหรอก็ไม่น่ารอดว่ะวะถ้าเกิดไม่มีนักบินหายตัวนะ นั่นแหละครับผมเพื่อนเราต้องมาคอยดูกันว่านักบินหายตัวของเจ้าเรเว่นเนี่ยมันจะทำให้เจ้าเรเว่นเนี่ยเล่นสนุกแล้วก็อยู่รอดในสนามได้นานขึ้นกว่านี้หรือเปล่าครับผมโอเคเพื่อนๆสามารถมาคุยกันได้นะผมว่าเจ้าเรเว่นเนี่ยเพื่อนๆเล่นบ้างหรือเปล่านะมาคุยกันสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอลเลอร์